แล้วผมเหลืออีกไม้หนึ่งนะ เว็บหนึ่งเว็บสองวันฮิตได้คือสบาย รอบนี้ก็หวังว่าจะได้มากกว่าเดิมนะ
ฉันจะแช่แข็งมันให้เอง
เปิดมาลำดับ skill มันต้องประมาณเนี้ยนะครับ ผมทดลองมาเยอะแล้ว ก็คือต้อง buff บิสกิตก่อน แล้วพอนี่มันนี่เราก็ลบ buff มันออกไป พอชันเชลเลอร์ใช้ skill เราก็ลบ buff มันออกไป เสร็จแล้วเราจะลดป้องกันมันก่อนนะด้วยราเชลนะ แล้วก็ buff ลีน่า ส่วน skill คายอ่ะจะใช้ skill บนแล้วก็ตามด้วย skill ล่างนะครับ เพราะว่า skill ล่างอ่ะมันแรงตามเลือดที่หายไป เราเลยต้องใช้ skill บนก่อน ให้เลือดมันน้อยๆนะ เนี่ยให้เลือดมันน้อยที่สุดก่อน แล้วเราค่อยจัด skill ล่างไป เสร็จแล้วเราจะแวะ heal สักหน่อยเพราะว่าตัวเราค่อนข้างที่จะบาง
บทเพลงแห่งการรักษา
จังหวะนี้เดี๋ยวชันเชลเลอร์มันจะใช้ skill ทีนึงพอดี อ่าเนี่ย แล้วก็ลบ buff มันเหมือนเดิม แล้ว skill มันก็จะวนแบบนี้ วนไปเรื่อยดูจังหวะ buff บิสกิตก่อนได้ก็ buff บิสกิตก่อน เพราะ buff บิสกิตมันอยู่นานเนี่ยอยู่ห้า turn นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะวนไล่ๆกัน ราเชลแล้วก็ skill ต่อ ประมาณนี้ skill คายมันก็จะใกล้ได้พอดีสอง skill แล้วเราใช้บนกับล่างต่อกันนะ เราจะไม่แวะไป buff ก่อนนะ เพราะว่าผมเคยแวะไป buff แล้วมันได้คะแนนต่ำ เหมือนมันเสียจังหวะไปอะ ถ้าชานเชลเลอร์ยังไม่ใช้ skill แล้วก็ buff ลีน่าก่อนได้ แต่ถ้ามันใช้เราต้องสลับมาทาง buff มันก่อน มันไม่ใช้เราก็ใช้นี้ไปก่อน
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
แต่มันน่าจะใช้แหละ เหมือน loop รอบเมื่อกี้เลย ถ้า loop แบบนี้ loop มันจะประมาณเนี้ย เราก็ล้าง buff ไป เสร็จแล้วเราก็จะแวะ heal เพราะไม่งั้นตายแน่นอน สไปร์มันตีแรงขึ้นเยอะแล้วเนี่ยดู จะแวะฮิวก่อน จากนั้นก็จะลดเกราะไปนะครับ และ buff บิสกิตเราน่าจะไม่ได้ buff แล้วนะ เราจะอัด damage ไปเลย เพราะว่าแวะ buff จะไม่ทันทำ damage นะ มันหกสิบ turn แล้วนะครับ อันนี้ต้องให้ใครทำ damage แล้ว สิบ turn สุดท้ายอะ ยังไงก็ต้องอัด damage ครับ เพราะว่าแวะ buff ไม่ทัน อันเนี้ยเก้าแสนแล้วเหมือนเดิมเลย น่าจะ loop ประมาณนี้แหละผมว่านะ ใครมันจะ damage turn ที่หกสิบแปดพอดีเนี่ย ก่อนเจ็ดสิบพอดีนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ได้เยอะกว่าเดิมด้วยนะครับ เยอะ star เมื่อกี้ด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูทีมกันนะ ทีมเริ่มที่เฟิงเยี่ยนก่อน เฟิงเยี่ยนน่ะสำคัญเราให้เซตของเฟิงเยี่ยนก่อน เพราะว่าหาก wave หนึ่ง wave สองเราเคลียร์ใน one hit ไม่ได้ เราก็ไปถึง wave บอสลำบากนะจะเปลือง skill นะครับ มันจะเปลือง skill เพราะนั้นเลยแนะนำให้ทำเฟิงเยี่ยนให้มันเคลียร์ wave หนึ่ง wave สองให้ได้ใน one hit ก่อนนะเซตที่แนะนำก็เป็นเซต cri นะครับทำ cri ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ตามแต่ที่เราจะหามาได้นะ โอเค ตัว damage ของเรานะใครนะครับผมใครผมใส่เป็นเซตบอสอยู่นะตอนนี้นะครับเซตตีบอสเนี่ยมันก็ทำให้แรงขึ้นเยอะอยู่นะถ้าใครเปลี่ยนจากเซตคีมาเป็นเซตตีบอสเพื่อลงปราสาทเนี่ยก็แนะนำนะครับแต่ stat โดยรวมของมันจริงๆแล้วก็ให้อิงที่ค่าคีก่อนนะครับทำคีให้ได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมเพราะว่ารวม buff ของมันอีก ยี่สิบเจ็ด ก็รวมเป็น หนึ่งร้อย พอดีนะถ้าเซตตีบอสเราไม่สามารถทำคีให้ หนึ่งร้อย ได้เนี่ยรวมประดับอะไรต่างๆแล้วเนี่ยรวม buff สัตว์เลี้ยงอะไรแล้วเนี่ยคีไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะใส่เซตคีดีกว่านะครับเพราะนั้นคีหลักมันคือคีต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะใส่เซตอะไรก็ได้ให้มันคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับส่วนอื่นๆก็ตามแต่ของที่เราจะมีนะพวกการโจมตีหรือว่าความเสียหายคีอะไรเงี้ยนะครับผมก็ใส่ประมาณเนี้ยนะอัตราคีช่องหนึ่งความเสียหายคีช่องหนึ่งการโจมตีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะลืมดูของเฟิงเยี่ยนนะเฟิงเยี่ยนเนี่ยก็เป็นใส่จริงๆมันเป็นเซตเหลือๆนะมันไม่ได้เปลี่ยนนะทำมาตั้งนานแล้วมัน one hit ได้ก็คือจบแล้วเฟิงเยี่ยนนะครับอัตราคีสองช่องนะครับแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะส่วนอื่นๆเนี่ยก็ตามมันก็เซตทั่วไปครับไอ้พวกเนี้ยก็ทำเลือดเยอะๆได้ฮิวแรงนะครับลีน่าราเชลก็ทำให้มันยืนนานๆนะก็ใส่เป็นเซตบล็อกนะครับส่วนบิสกิตก็ทำบล็อกให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้เป็นบล็อกเหมือนกันราเชลผมจำไม่ได้ off อะไร off จุดอ่อนเนี่ยนะจุดอ่อนเพราะว่ามันเอาไปลงปราสาทวันอื่นด้วยไงไอราเชลก็เลยต้องทำจุดอ่อนด้วยได้ไม่ต้องเปลี่ยนของไปมานะครับทำจุดอ่อนสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะตอนนี้นะครับก็จะตีถึงหนึ่งล้านได้นะครับคีย์หลักของปราสาทเนี่ยมันก็สำหรับผมนะจากประสบการณ์มันอยู่ที่ของอะจะ